วิสามัญ นะครับ จำนวน 25 ท่าน ขอเชิญท่านสมาชิกกำหนดจำนวนกรรมาธิการนะครับ25 ท่านนะครับกำหนดแล้ว ที่ประชุมกำหนดให้มีกรรมาธิการวิสามัญ25 ท่าน สัดส่วนกรรมาธิการของคณะรัฐมนตรี5 ท่านนะครับ สัดส่วนกรรมาธิการของแต่ละพรรคการเมือง 20 ท่าน ขอเชิญคณะรัฐมนตรีเสนอรายชื่อกรรมาธิการครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภา ที่เคารพครับ คณะรัฐมนตรีขอเสนอรายชื่อของคณะกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ป้องกันและปราบปรามการทรมานและกระทำให้บุคคลสูญหายพศจำนวน 5 ท่านดังนี้ครับ 1. ศาสตราจารย์พิเศษ วิศิษฎ์ วิศิษฎ์สรอรรถ 2. ว่าที่ร้อยตรีธนกฤต จิตอารีรัตน์ 3. นางสาวจรวยพร พงษาวศรีกุล 4. นายสุทัศน์เงินหมื่น 5. นายธีรทัศน์เตียวเจริญโสภาครับขอบคุณครับ
ต่อไป สัดส่วนของ แต่ละพรรคการเมืองนะครับ เป็นดังนี้นะครับพรรคเพื่อไทย จำนวน6ท่านพรรคพลังประชารัฐจำนวน5ท่าน พรรคภูมิใจไทยจำนวน3ท่านพรรคก้าวไกลจำนวน2ท่าน พรรคประชาธิปัตย์จำนวน2ท่าน พรรคชาติไทยพัฒนาจำนวน1ท่านพรรคเสรีรวมไทยจำนวน1ท่าน ขอเชิญ แต่ละพรรคการเมืองเสนอรายชื่อกรรมาธิการตามสัดส่วน และขอผู้รับรองตามข้อบังคับด้วยนะครับ เชิญตัวแทนพรรคเพื่อไทยครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันสุภาพรคงวุฒิปัญญาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตที่ 29 ภาษีเจริญตลิ่งชัน4แขวงกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพศ ในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวน 6 ท่านดังนี้ค่ะ 1. นายชวลิต วิชยสุทธิ์ 2. นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ 3. นายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ 4. นายสมบัติบุญงามอนงค์ 5. นายเอกชัยชัยนุวัฒน์และ 6 นายกมลศักดิ์ลีวาเมาะขอผู้รับรองค่ะ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปตัวแทนพรรค พลังประชารัฐครับ5ท่านครับ
กับเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมอรรถกรศิริลัทธยากร บัญชีรายชื่อพลังประชารัฐจากจังหวัดฉะเชิงเทราขอเรียนเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐนะครับ 1. นายวีรกรคำประกอบ 2. นายศิระเจนจาคะ 3. นายอาดิลันอาลีอิสฮะ 4. นายสมบัติอำนาคะ 5. นายกรองตีอายสิทธิ์ศรีสุวรรณขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปเป็นตัวแทนพรรคภูมิใจไทยเสนอ3ท่านนะครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมเอกการซื่อทรงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่พรรคภูมิใจไทย ขอเสนอกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทยจำนวน3ท่านดังนี้ครับ 1. นางสาวเพชรดาวโต๊ะมีนา 2. นายสุภชัยใจสมุทร 3. พลเอกกฤษณะรัตนบวรรัตนรักษ์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ต่อไปเชิญตัวแทนพรรคก้าวไกลครับ2ท่านนะครับ
ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ.ในสัดส่วนของพรรคก้าวไกล2ท่านครับ 1. รังสิมันต์ โรม 2. พรเพ็ญคงขจรเกียรติขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ ไปเป็นตัวพรรคประชาธิปัตย์ครับ2ท่านครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวสุณชาโลสถาพรพิพิธสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ขอเสนอรายนามกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์จำนวน2ท่านดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นายสมชายหอมละอ 2. นางสาวสิริภาอินทวิเชียรขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับต่อไปเป็น พรรคชาติไทยพัฒนา1ท่านครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพกับผมเสมอกันเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีจากพรรคชาติไทยพัฒนาในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอนายสัมพันธ์แป้นพัฒน์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ
ขอบคุณครับ
พรรคเสรีรวมไทยจำนวน1ท่านครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมวิรัต วรศรินทร์พรรคเสรีไทยครับพรรคเสรีไทยขอเสนอกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเสรีไทยหนึ่งท่านขอเสนอนางอังคณานีละไพจิตรครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองถูกต้องนะครับ เชิญท่านเลขาธิการอ่านรายชื่อกรรมาธิการครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพ.ศ. 1. ศาสตราจารย์พิเศษวิศิษฎ์ วิศิษฎ์สรอรรถ 2. ว่าที่ร้อยตรีธนกฤต จิตอารีรัตน์ 3. นางสาวจรวยพร พงษาวศรีกุล 4. นายสุทัศน์เงินหมื่น 5. นายธีรทัศน์เตียวเจริญโสภา 6. นายชวลิต วิชยสุทธิ์ 7. นายทศพรเสรีรักษ์ 8. นายประเดิมชัยบุญช่วยเหลือ 9. นายสมบัติบุญงามอนงค์ 10. นายเอกชัยชัยนุวัฒน์ 11. นายกมลศักดิ์ลีวาเมาะ 12. นายวีรกรคำประกอบ 13. นายศิระเจนจาคะ 14 นายอาดีรัน อาลีอิสฮอ 15 นายสมบัติ อัมนาคะ 16 นายกองตรี อาญาสิทธิ์ศรีสุวรรณ 17 นางสาวเพชรดาว โตมินา 18 นายสุประชัย ใจสมุทร 19 พลเอกกฤษณะ บวร รัตนารักษ์ 20 นายรังสีมันโรม 21 นางสาวพรเพ็ญ คงขจรเกียรติ 22 นางสาวสิริภา อินทวิเชียร 23 นายสมชาย หอมละอ 24 นายสัมพันธ์ แป้นพัฒน์ 25 นางอังคณา นีละไพจิตร
ขอเชิญกำหนดระยะเวลาแปรยติครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมอรรถกรศิริลัทธยากรบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐฉะเชิงเทราขอเรียนเสนอระยะเวลาแปรยติ7วันครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ที่ผู้รับรองถูกต้องนะครับมีท่านสมาชิกท่านใดจะเสนอเป็นอื่นไหมครับ